นี่นี่ก็ได้กองหนึ่งนี่มามมาเลยมามาลุ่นกันนี่เอาเ้าเอาก้อน่นี่เอาของวันี้ก้อนนี้เป็นริมสติ้กตัวนี้อ่ะขุดก้อนขุดก้อนไหมเยี๋เยวของเจ้าสั่งยังเบิร์นอ่ะริมิกันนี้มาเขากลงกันสั่งยังิกขุดก้อนดูหันตัวนี้หันเทาไรเท่าไรเอาเฮาเอบพร้อมกันมือนั้นไร้ได้าคนละอย่าง่หมสี่คนทั้งเบาใจแต่ว่าแต่ว่าค่อยนั้นได้ เอฟติดอยู่แต่บ่มีเงินจ่ายพี่น้องแล้วก็เล่าหายเลยไปด้วยจ่ายจ่ายแต่ช้ำนี่นะทำไมจ่ายแต่กล่องเดียวนี่บ่มีเงินจ่ายนี่เลยบริจ่ายนะเอากล่องเดียวเดี๋้เรื่อเหมือนกันบราพอได้ได้กล่องเดียวกับบางทีก็บมานอนมานก็มีได้เนาะยใช้ขุดไหมมืออันนี้อ๋อไม่งังนก็แกะกล่องเลยหว่าดีแกะ่อว่าท่านคูดได้หนุ่มอมเลยลองมือหนุ่มพร้อมก็ได้เดี๋ยเดี๋ยวเดม่เพิ่งหาลองดูหนมพรอมบอกหนุ่มพร้อมแท้มา เนี่ยคุณดังโอ้น้องมงองเราลูาน่าเหี่ยมเยจัาเยขูดก่นเลยบ่เดี๋ยวเบ่งนอันเบิ่น้ำันกนเบิ่งน้ำมียงนีทางในเป็นเอสี่เบิ่งได้บน้ำมนสีกล่องใคที่เคยใคที่ังบ่ท่นสั่งลองใส่เบิ่งเนาะลองสั่งเบิ่งี่มนกนีดมันนนแกนนี้โอ้ หอมเลยโอ้ขัดวะขัดขัดก่อนขัดขัดขัดมามานี่มาลุนโซกมานี่พอกแล้ววะพอกแล้ววะชิ้นข้านี่ครับน้ำหอมวินเซนเนาะแมนแมนมีเซนตัวนี้โอเคมาใส่ท้องว้ตัวนี้ปวดทุกเห็นมาเห็นมาท้องใบตัวนี้มันชิ้ได้ยังเอ้า มาไม้กันพี่น้องมามาจะจึงจะจึงจะจึงอจะเลย